อุณหภูมิความตึงเครียดในตะวันออกกลางเองก็ร้อนแรงมากขึ้นด้วยนะครับหลังจากอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ขู่ที่จะเปิดฉากโจมตีกันไม่เว้นแต่ละวันครับนี่เป็นสถานการณ์ที่เรายังต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะครับเนื่องจากท่าทีแข็งกร้าวของทั้งสองฝ่ายอาจจะสร้างความปั่นป่วนภายในภูมิภาคมากขึ้นเนื่องจากสงครามเต็มรูปแบบก็จะยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีกครับ กองทัพอิสราเอลได้เผยภาพการโจมตีเป้าหมายของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของเลบานอนท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับการลุกลามบานปลายของความขัดแย้งในครั้งนี้ ภาพอีกมุมก็แสดงให้เห็นประกายไฟจากอาวุธของอิสราเอลในยามค่ำคืนนะครับหลังจากกองทัพอิสราเอลได้โจมตีหมู่บ้านทางตอนใต้ของเลบานอน ด้านเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลระบุว่าการต่อสู้ในเมืองราฟาของกาซาใกล้จะยุติลงแล้วขณะที่สงครามก็จะยังคงดำเนินต่อไปจนกว่ากลุ่มฮามาสจะหมดอำนาจ ส่วนกองทัพอิสราเอลจะย้ายกำลังพลไปประจำการบริเวณพรมแดนทางตอนเหนือเพื่อรับมือกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์
אם יהיה הסכם, הוא יהיה הסכם לפי התנאים שלנו, והתנאים שלנו, כן? התנאים שלנו הם לא לסיים את המלחמה, לצאת מעזה ולהשאיר את החמאס על כנו. אני מסרב להשאיר את החמאס על כנו. אנחנו צריכים לחסל אותו.
ตอนนี้แนวพรมแดนระหว่างอิสราเอลกับเลบานอนจึงกลายเป็นจุดตึงเครียดแห่งใหม่นะครับเนื่องจากพื้นที่บริเวณนี้อาจจะกลายเป็นแนวรบแห่งที่2ได้ทุกเมื่อครับคุณผู้ชมมีข้อคิดเห็นจากพลอากาศเอก CQ Brown เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐนะครับที่ระบุว่าการเพิ่มกองกำลังอิสราเอลอาจจะเพิ่มความเสี่ยงของความขัดแย้งให้มันทวีความรุนแรงมากขึ้นเนื่องจากแนวคิดดังกล่าวจะไปดึงเอากลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรของอิหร่านมาพัวพันกับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สหรัฐเองก็จะมีข้อจำกัดในการปกป้อง การโจมตีของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์เนื่องจากสภาพที่ตั้งของอิสราเอลกับเลบานอนมีพรมแดนที่ประชิดกันจะไม่เหมือนกับกรณีที่เคยเกิดขึ้นตอนนั้นสหรัฐเข้ามาช่วยปกป้องการโจมตีของอิหร่านเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับแม้ว่าอิสราเอลจะถือไพ่เหนือกว่ากลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในด้านกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์แต่การเปิดแนวรบ2ด้านของอิสราเอลอาจจะไม่ใช่ผลดีในระยะยาวนะครับมีการประเมินกันว่าปัจจุบันเฮซบอลเลาะห์มีขีปนาวุธในคลังไม่ต่ำกว่า 150,000 ลูกโดยมหาวิทยาลัยไรช์มานในอิสราเอลประเมินว่า กลุ่มเฮซบอลเลาะห์สามารถยิงขีปนาวุธได้ 3,000 ลูกต่อวันครับ เพราะฉะนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศไอออนโดมของอิสราเอลที่ทันสมัยเนี่ยก็อาจจะรับมือกับ
האלה
กลยุทธ์การระดมยิงขีปนาวุธของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ไม่ไหวนะครับ
אדון על הקורא בחזית עזה, בחזית לבנון,
ขณะเดียวกันโยอาฟ
ויש להם
กาแลนรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลได้เดินทางไปที่กรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเพื่อเตรียมหารือเกี่ยวกับสงครามในกา
חשיבות מכרעת בעת הזאת. אנחנו ערוכים לכל פעולה שתידרש, גם בעזה, גם בלבנון
ซาและความตึงเครียดกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ด้วยครับ
וגם במקומות נוספים.
ถามว่าแล้วความขัดแย้งครั้งนี้จะไปสุดที่ตรงไหนอาจารย์มาโนชอารีผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองในภูมิภาคตะวันออกกลางมองแนวโน้มของสงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ครับ
สถานการณ์ภายในปัจจัยภายในการเมืองของอิสราเอลเองเนี่ยนะมีความสุ่มเสี่ยงมากที่จะนำไปสู่การเผชิญหน้ากับกลุ่มฮิสบุลลอฮ์แล้วก็ยกระดับขึ้นนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลของเนทันยาฮูนะครับเผชิญกับปัญหานะจากการที่นายพลเบนนี่แกนเนี่ยนะครับถอนตัวออกไปนะฮะทำให้เนทันยาฮูเนี่ยยิ่งต้องพึ่งพิงพรรคการเมืองขวาจัดนะครับของนายเบนกวิทนะซึ่งมีแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะสุดโต่งทางกลุ่มฮิสบุลลอฮ์เองวันนี้เนี่ยมีศักยานุภาพมากมีพันธมิตรที่จะร่วมด้วยนะฮะทั้งในอิรักซีเรียนะฮะหรือแม้แต่กลุ่มฮูซี่ในเยเมนนะครับรวมไปถึงอิหร่านด้วยเนี่ยนะฮะก็มีความมั่นใจระดับหนึ่งมากกว่าในอดีตนะครับอีกทั้งคู่นี้เนี่ยก็เคยเผชิญหน้ากันมาแล้วและเป็นคู่ที่ไม่มีใครกลัวใครด้วย